เช้านี้ภาคใต้ช่วงนี้คลื่นลมแรงแล้วก็ฝนตกหนักนะคะ อย่างวันนี้กรมอุตุก็บอกว่าภาคใต้ฝนจะตก 60% ของพื้นที่ เมื่อวานนี้มีภาพที่เกิดขึ้นกับเกาะทะลุอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ มีหิน คือเกาะทะลุเนี่ยเป็นเขาหินปูนนะคะ ปรากฏว่ามันแยกแล้วถล่มลงมาแตกออกเป็น2ก้อนค่ะ น้ำหนัก 30,000 ตันนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นทำให้บริเวณด้านล่างซึ่งเดิมเนี่ยลึกประมาณสัก 10 เมตร ยุบลงไปอีกอยู่ที่ประมาณ 15 เมตรค่ะ แล้วก็แนวปะการังเสียหายไปสักประมาณ 20% นี่เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสัก 3 วันแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะมีภาพนี้ปรากฏออกมา ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งฝนตกต่อเนื่องแล้วก็ลมแรงทำให้หินปูนบริเวณเกาะทะลุเนี่ยพังลงมา เมื่อวันพุธเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีดำน้ำสำรวจบริเวณเขาทะลุที่ระดับความลึกประมาณสัก 20 เมตรนะคะ ก็ไปเจอก้อนหินขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากค่ะ บางส่วนก็มีรอยแตกชิ้นส่วนกระจัดกระจายไปทั่ว นอกจากนั้นก็ยังมีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่บนเขาทะลุหักโค่นลงมาทั้งต้น แล้วถ้าตรวจสอบเนี่ยมันยังมีโพรงอากาศด้านล่างของเกาะทะลุที่มีความเสี่ยงจะพังลงมาได้ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นพอนักประดาน้ำลงไปแล้วเห็นอย่างนั้นก็ต้องรีบขึ้นเลยค่ะ
ครับ
แล้วประกาศเขตนี้เป็นเขตอันตรายนะคะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าใกล้ไม่ได้
อืม